เฮ้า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  เฮ้า โอ้ โอ้เมื่อย โอ้ ว่านาจีครั้งไว้ โอ้ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ นาทีระทึกครับ วิ่งหนีนะครับนางตื่นนะครับไม่รู้ว่านางจะไปทางไหนนะครับนี่ ก็ตอนนี้นางตื่นอยู่นะครับนี่ วิ่งหนีนะครับไม่ให้คนเข้าใกล้เลยนะครับ เวลาคนเข้าใกล้นี่วิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะครับนี่ เอฟ ซี โอ้ <laughs> นาทีระทึกอีกแล้ว ไม่รู้วิ่งหนีอะไรครับวิ่งหนีมาตั้งแต่บ้านนะครับนี่ ตอนนี้เรามาอยู่ในน้ำสระนะครับ ดูครับเห็นคนนี่วิ่งอย่างเร็วเลยนะครับ กี่บื้นเทขนาดนี้ ทางนี้กี่บื้นที ทางนี้ เราก็จะตามไม่ให้คนเข้าใกล้เลยนะครับ เอฟ ซี นี่ เวลาเราเข้าไปนี่วิ่งอย่างเดียวเลยครับนางวิ่งอย่างเดียวเลย คุณยายนี่ ก็ผมขี่รถนะครับภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ดูครับ เวลาผมขี่ไปนี่ วิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่รู้นางตื่นอะไรนะครับนี่ จะเอาไปบ้านนะครับนี่ โอ้โอ้ โอ้ จีเลยนี่ จีดุงเลยฮะจี ให้หนึ่งลัดจำ จีเลยจีเลย จีป้านเลยล่ะจีป้านเลยล่ะ โอ้นางไปนะครับโอ้ โอ้โอ้ไปแรงเลย ดูครับ โอ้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 ไปแรงครับ ก็ตอนนี้นางนิ่งแล้วนะครับนี่คุณยายนี่ คุณยายนิ่งแล้วคุณยาย เอาดออันนี้ ไอ้มุดจะบุญทีนี่ ไอ้มุดเจ๊งไงที ก็นางก็นิ่งแล้วนะครับนี่ เออนิ่งแล้วนิ่งแล้วแต่ว่าผมเข้าใกล้ไม่ได้ครับ เอฟ ซี ถ้าผมเข้าไปนี่ แกจะหนีนะครับ
Lưng này biết đó. Lưng này lưng. Alo gì? Anh ngó vô thì
สัตว์ใช่ที ให้ใช้อยู่และได เอ็นใช้ร้อยละไดนี่ ใช่ นี่อยู่แล้ว
lôi đấy, lôi bên gì?
ไอ้มุดจะแปะมุดจะแปะพื้นที่
Ai lôi bên hả? Anh thấy kít.
ใช้กิบ
Lôi lôi sâu sâu nè.
สัตว์สัตว์ย่วงเหรอ
Lặt lặt cái lặt nó muốn đung lên bên. Lặt lặt muốn đung, đi liêng gì nè. Niêng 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 muốn đung ở bên.
เนี่ยมุดดุ้งกับบื้น มองมองต้องหัวเออเนี่ยใช่ก็แล้วนี่
Yang lo sâu plong sâu bên không? Dia nói kita ngemul dia boleh.
เก็บแล้วมองลอยแบบนั้นเสือสูนะ
Ai lo sâu sâu bên bó sâu luôn liều.
จี้จี้จี้ดัดมันนี่
Mẹ hai chị niêng niêng mấy mày này.
มองมองลองจี้ มองมองกี่ทุมองกี่ทุ มองกี่ทุ
Này này này.
ดูไอ้มุดโปนเล่เนี่ยดูไอ้มุดโปนเล่ ฮะ ก็นางไม่ให้เข้าใกล้เลยนะครับนี่ เราก็ แล้วกุญแจรถให้นี่ นี่รถให้นี่นี่เด้อ นี่เด้อนี่เด้อนี่ เอา เฮาโดขี้โยมเทเฮาโด โอ้มาอยู่เลยครับ เอฟ ซี ดูครับดูรอยนะครับ ก็น้ำให้เข้าใกล้เลยครับนี่ เราเดินตามนะครับนี่โอ้กับควันเยี่ยม ดูควันเยี่ยม เฮาเฮาโดเฮาโดเออ เทจะลอยสู้เลยจะลอยสู้เลย ลอยสู้เลยเนี่ย ลอยสู้เลยลอยสู้ เฮาเฮาเฮา เฮา เฮา โอ้ โอ้เมื่อย โอ้ ว่าน่าจีครั้งไว้ โอ้
อากีทุ่งเลยเนาะ ไอ้เป็นคัดดีแล้ว เลยเลยเลย อากีทุ่งเลย อาเจนไงทุ่งเลย
โอ้เมื่อย
โซ่ไอ้บางเส้นอะไร
โอ้ ก็นางก็นิ่งแล้วนะครับนี่ เอฟ ซี เอาซะจน โอ้ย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  วันนี้เดิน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  โอ้เล่นตั้งแต่ห้าโมงนะครับนี่ ตั้งแต่สี่โมงนะครับ เอฟ ซี ดูว่า จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ เราก็ดูว่า จะ ไปยังไงนะครับ ฟันเหยี่ยมกับฟันเผา นู้นอีกควานก็อีกคนนึงครับนู่นฝั่งนู้น
นี่ทางนางนี่เลย ทางนางมัน
ก็เราเล่นตั้งแต่สี่โมงนะครับ ดูครับ จีจีจีรัดก็คล่องอีกพอ ทุกฮะสุขุนสุขุนสุขุน อ๋อเราไปรัดข้างหน้าป่ะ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 ไปแล้วเออเข้าไปรัด
อยู่ทุ่งไปไปแล้วอยู่ทุ่งจริงเลย
โอ้โห อ๋อเดี๋ยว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 
ลัดดิ
โอ้โหคลอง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  คลองครับคลอง ตาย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 ใจเย็นใจเย็นเด้อ มาไหมมันมาไหมเขามาไหมคุณยาย
นี่เลยครับทางนี้นะครับเส้นทางนี้ครับทางมัน
โอ้
เส้นทางเลยเส้นทางเดิม
ยาย หลบลอยแล้ว พันเผาจับได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่อยู่
ลุ่ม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  ลุ่ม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  ลุ่มเลย บอยมาลุ่มบอยมาลุ่มบอยมาลุ่ม
อย่าว่าครั้งอย่าว่าครั้ง ขี่รถไอ้จุ๊จั่วจั่วจั่วคือ ขี่รถไอ้โบ ฮะ
บอยมาลุ่มบอยมาลุ่ม
ช่างกี้เอ็นใช่เนี่ยพ่อใช่ ใช่ใช่ ไอ้ใช่จีสัตว์ลง
อ๋ออ๋อที่ว่าแค่ ได้ไงกำลังเลย ลุ่มเลยเป้าลุ่มเป้าลุ่มไปลุ่มยุ่งเป้าลุ่มยุ่งลุ่มมากินอะไรได้ลุ่มเลย ลุ่มยุ่งลุ่มยุ่ง
ลัดโดลัดโดเอ็นใช่เอ็นใช่ต่อสู้ยงเงี้ยปล่อยเอ็นใช่ต่อสู้ยง โอ้มายอมให้จับเลยนะครับคุณยายเออเออไอ้ใช่จะต่อสู้น้องใช่ ใช่ต่อสู้โด โจซัดซัดไว้แต่นัวซัดแต่นัวซัดแต่นัวซัด ควานพอกำลังเอาเชือกต่อนะครับนี่ เอฟ ซี ดูควานเผากำลังเอาเชือกต่อกับโซ่นะครับ ดูครับ ดูครับ เอาใจช่วยครับผม ลุ้นไปด้วยกัน ก็ตอนนี้เราจับได้แล้วนะครับ ตั้งแต่กี่โมงควานเขียด ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ สามโมงกว่าหนูมั้ง
ก็คุณยายไม่รู้ตื่นอะไรนะครับ คุณยาย โอ้เอาตั้งแต่สามโมงเย็น
อาเจียงไงบลำมาจ้านนะเจียงไง หันหันบางรอบรอบแล้วห้อยแต่แต่ดอกเบี้ยกัว
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ตอนนี้คุณยายก็จับได้แล้วนะครับ นี่ ก็ขอบคุณควานช้างทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ โอ้เล่น